ภาวะเล็บเป็นสีเขียวหรือ Green Nail Syndrome เป็นหนึ่งในภาวะที่เราพบได้บ่อย เป็นปัญหาที่นำใครหลายๆคนมาพบแพทย์ในห้องตรวจโรคผิวหนัง ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะเล็บที่เป็นสีเขียวให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะที่ทำให้เกิดเล็บเป็นสีเขียวจะพบได้บ่อยในคนที่ทำงานสัมผัสน้ำบ่อยๆ หรือแช่น้ำเป็นเวลานานๆสำหรับสาเหตุนั้นการเกิดเล็บเขียวนั้นเกิดจากการที่เล็บมีการติดเชื้อ Pseudomonas aeruginosa บางชนิดที่สามารถผลิตสารที่เป็นสีเขียวขึ้นมาได้ ดังนั้นในคนไข้ที่มีรอยโรคชนิดนี้ก็จะมีลักษณะเล็บเป็นสีเขียวได้ค่ะสำหรับอาการทางคลินิกนั้นก็คือจะพบคนไข้มีภาวะเล็บกลายเป็นสีเขียว และในบางรายสามารถพบร่วมกับเล็บร่อนหรือ onycholysis ในบริเวณรอยโรคได้ค่ะสำหรับการวินิจฉัยนั้นจริงๆสามารถที่จะวินิจฉัยจากรอยโรคผื่นที่มีอาการชัดเจนได้เลยค่ะ แต่ในการที่จะยืนยันก็สามารถนำรอยโรคนั้นมาทำการเพาะเชื้อหรือย้อม Gram stain เพื่อดูรอยโรคได้ค่ะสำหรับการรักษานั้นเนื่องจากภาวะนี้ส่วนใหญ่เป็นภาวะที่ไม่ก่อความรุนแรง ดังนั้นการรักษาส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การรักษาภายนอกค่ะ ประกอบด้วยการใช้ยาทาที่บริเวณรอยโรคก็จะเป็นยาทาในกลุ่มของ topical fluoroquinolone หรือ topical aminoglycoside ซึ่งหวังผลที่จะลดการแบ่งตัวของเชื้อสูโดโมแนสนั่นเองค่ะและมีการนำน้ำส้มสายชูค่ะ มาใช้ในการรักษาโดยการนำน้ำส้มสายชูหรือ acetic acid ค่ะ มา dilute ผสม 1:1 เป็นต้นไปค่ะ เพื่อให้ความเข้มข้นเนี่ยลดลงเหลืออยู่ประมาณ 2.5-5% แล้วก็นำมาให้คนไข้แช่เอาเล็บหรือรอยโรคในบริเวณที่เป็นแช่ในน้ำสายชูที่เรา dilute แล้วเนี่ยค่ะครั้งละประมาณ 10 นาทีทำวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นค่ะนอกจากนั้นนะคะต้องแนะนำคนไข้นะคะ ให้พยายามตัดเล็บให้สั้นนะคะ เพื่อลดการกระทบกระแทกบริเวณรอยโรคหรือบริเวณเล็บเพื่อให้ลดการลุกลามไม่ให้เกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะคะและต้องพยายามที่จะลดการสัมผัสกับน้ำค่ะ ในคนไข้ที่ยังสัมผัสกับน้ำเยอะๆนะคะ ยังไงต้องพยายามเลี่ยงค่ะ เพราะว่าการสัมผัสกับน้ำการแช่น้ำหรือการโดนน้ำบ่อยๆอาจทำให้รอยโรคแย่ลงได้ค่ะสำหรับการใช้ยากินหรือยารับประทานนั้นปกติแล้วไม่ค่อยได้ใช้ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ยกเว้นในคนที่เป็นรุนแรงมากๆ หรือใช้การรักษาเพียงภายนอกตามที่กล่าวไปแล้วไม่ดีขึ้นค่ะภาวะเล็บเป็นสีเขียวนั้นเป็นหนึ่งในภาวะที่พบบ่อยและสร้างปัญหากังวลใจให้กับใครหลายๆคนค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโรคนี้ไม่รุนแรงค่ะ ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังได้ในบางคน และมีปัญหาพบรุนแรงได้ โดยเฉพาะในคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ ถ้าสงสัยภาวะนี้แล้ว และเลี่ยงการโดนน้ำและหรือรักษาด้วยตัวเองเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้น หรือมีความรุนแรงแนะนำพบแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ